พอเนื้อปลาสุกดีนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกลงไปค่ะ วิธีสังเกตว่าเนื้อปลาสุกนะคะเนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามันจะมีเป็นแยกๆแบบนี้เนาะเป็นแบบรุ่ยๆนิดนึงค่ะ เนื้อกับตรงก้างปลาจะไม่ติดกันนะคะ มันจะแบบห่างออกนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้ว ใส่พริกแดงซอยลงไปค่ะ เพิ่มสีสันนิดนึง ตามด้วยใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยไว้นะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยกะทิที่เราแบ่งไว้นิดนึงนะคะ จริงๆเอาไว้แต่งในจานด้วยค่ะ เราก็จัดเรียงใส่จานได้เลยค่ะ ปลาชิ้นใหญ่น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ราดน้ำลงไป แล้วก็ราดกะทินิดหน่อยค่ะ ฉู่ฉี่ปลาดุกสดก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เมนูนี้ต้องกินกับข้าวเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ากันแล้วก็อร่อยค่ะ จะเป็นคนที่ชอบกินปลาดุกมากเลยค่ะ มันอร่อย ปลาดุกย่างก็ชอบ เมนูที่เกี่ยวกับปลาดุกนี้ชอบกินหมดเลย หอมเครื่องแกงค่ะ แล้วก็มีความเผ็ดของตัวพริกนะคะ กลิ่นกะทิ แล้วก็ปลาสดอร่อยมาก สูตรนี้จิมเน้นง่ายๆนะคะ ก็เลยใช้เป็นพริกแกงสำเร็จ แต่ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นหอมของเครื่องแกงนะคะ แนะนำให้ตำพริกแกงเองค่ะ มันจะหอมมากกว่านี้อีกอะ